โรงพยาบาลเก่า ทางเดินยาวเงียบงัน ไฟฟ้าติดติดดับดับทำให้เห็นแค่เป็นช่วงๆ กลิ่นยาฆ่าเชื้อเก่าๆ ปนกับกลิ่นอื่นที่เหม็นมาก เหมือนกลิ่นของคนป่วยที่นอนนานเกินไป ประตูห้องเรียงรายข้างทาง ส่วนใหญ่เปิดค้างไว้ ข้างในมืดสนิท เขาเดินผ่านห้องหนึ่ง มีเตียงเก่าๆหลายเตียง ผ้าปูที่นอนเปื้อนคราบสีน้ำตาล เหมือนคราบเลือดเก่าๆ มีหมอนที่มีรอยหัวคนนอน ยังคงเป็นรูตรงกลม เหมือนเพิ่งมีคนนอนไป เขาได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ เหมือนเสียงคนครางเบาๆ เขาเดินไปดู ในห้องมีเตียงคนไข้เตียงเดียว มีร่างคนนอนอยู่ ผ้าคลุมตัวสีขาวปนเลือด ร่างนั้นนิ่งเหมือนคนตาย แต่อกขึ้นลงช้าๆ เขาเดินเข้าไปไกล เขาดึงผ้าออก เห็นใบหน้าคนป่วย ผิวสีขาวซีด ตาลึกลง แก้มบุ๋ม ริมฝีปากสีม่วง แต่อยู่ๆ ตาของร่างนั้นก็เปิดขึ้น มองตรงมาที่เขา ไม่มีม่านตา เป็นแค่ดวงตาสีขาวขุ่น ปากร่างนั้นอ้าออกช้าๆ ข้างในไม่มีลิ้น เป็นแค่หลุมดำๆ เลือดสีดำข้นๆ ไหลออกมาจากปาก ลงบนหมอน เขาถอยหลัง แต่ร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆ ร่างกายสั่นไปมาเหมือนกำลังจะล้ม ร่างนั้นยื่นมือออกมา มือผอมแห้ง เห็นเส้นเลือดดำใต้ผิวหนัง เล็บยาวสีเหลือง มีคราบเลือดแห้งใต้เล็บ เขาถอยหลังต่อ แต่ชนเตียงข้างหลัง ร่างคนป่วยอีกคนนอนอยู่ แต่ครั้งนี้ศีรษะหันมาทางผิด เขาหันไปดู ร่างนั้นมีแผลลึกที่คอ เลือดแห้งแล้วรอบแผล ตาเปิดกว้าง แต่ไม่มีลูกตา เป็นแค่หลุมดำ เลือดสดไหลออกจากหลุมตา ปากครางเสียงแปลกๆ ไม่เหมือนเสียงคน เขาวิ่งออกจากห้อง แต่ในทางเดินมีร่างคนป่วยอีกหลายคนเดินมา แต่ละคนมีแผลที่แตกต่างกัน บางคนหัวแตก บางคนแขนขาด บางคนหน้าเป็นแผลเปิด ทุกคนเดินมาหาเขา ช้าๆ แต่ไม่หยุด เขาพยายามหาทางออก แต่ทางเดินเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ทุกทิศทางมีแต่ร่างคนป่วยเดินเข้ามาหา ตาที่ไม่มีลูกตามองมาที่เขา ปากอ้าค้างไม่มีเสียง แต่เลือดไหลออกมาเรื่อยๆ หยดลงบนพื้นเป็นเส้นทางสีแดง